Stand up, please. Good morning, teacher. How are you?
I'm okay, and you?
I'm fine, thank you.
Sit down.
Thank you, teacher.
เชิญนั่งค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ชั้นป .3 นะคะ ในวันนี้คุณครูจะสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ รอบรู้ภูมิศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะเรียนอยู่ใน 2 ตัวชี้วัดนะคะ ก็คือตัวชี้วัดแรกก็คือสำรวจข้อมูลทางภูมิศาสตร์ ในโรงเรียนและชุมชนโดยใช้แผนผัง แผนที่และรูปถ่ายซึ่งเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ของเราที่เราจะเรียนในปีนี้นะคะ เพื่อแสดงนะคะความสัมพันธ์ของตำแหน่งระยะและทิศทางนะคะสองก็คือเราจะได้วาดแผนผังนะคะ เพื่อแสดงตำแหน่งที่สำคัญของสถานที่สำคัญในชุมชนศัพท์เรื่องทิศนะคะอ่ะเรามาทวนคำศัพท์คำแรกนะคะ NORTH อ่านว่า north แปลว่าทิศ
เหนือ
ทิศ
เหนือ
ทิศนะคะเหนือเก่งมากค่ะ ต่อไป SOUTH south ทิศ
ใต้
ทิศ
ใต้
ใต้อ่านว่าอะไรคะ
เศร้าเศร้า
south ออกเสียงพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม
เศร้า
south แปลว่าทิศ
ใต้
ใต้นะคะ โอเค EAST อ่านว่า
East
east east ทิศอะไรคะ
ทิศตะวันออก
ทิศตะวันออกอ่ะต่อไป WEST อ่านว่า
West
west ออกเสียงอีกครั้งหนึ่ง
West
west แปลว่าทิศ
ทิศตะวันตก
ทิศตะวันตกอ่ะมีสี่ทิศแล้วนะคะอ่ะเอาใหม่ค่ะทิศแรกอ่านว่าทิศ
เหนือ
ภาษาอังกฤษอ่านว่า
North
north สอง
ทิศใต้
ภาษาอังกฤษอ่านว่า
South
แปลว่า
South ใต้
south แปลว่าทิศ
ใต้
ใต้ต่อไป
East
east แปลว่า
ทิศตะวันออก
โอเค ต่อไป
West
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
West
แปลว่า
ทิศตะวันตก
โอเคปรบมือให้ตัวเองค่ะ เราได้แล้วสี่ทิศนะคะ ต่อไปอีกสี่ทิศค่ะ จะมีเฉียงเฉียงด้วยนะคะอ่ะคำแรกอ่านว่า
North East
แปลว่าทิศ
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ต่อไป
North West
north west แปลว่า
ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ทิศตะวันตกเฉียงเหนืออ่ะต่อไปค่ะ
South East
No, south west
South West
แปลว่าทิศ
ทิศตะวันตกเฉียงใต้
ทิศตะวันตกเฉียง
ใต้
ใต้นะคะอ่ะต่อไป south east
South East
แปลว่า
ทิศตะวันออกเฉียงใต้
ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะอ่ะทีนี้ทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะคำแรกอ่านว่า
North East
อ่ะอีกครั้งหนึ่งวัน
North East ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
อ่ะโอเค ต่อไป
North West ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
โอเค ต่อไป
South West
อ่ะ
ทิศต ตะวันตกเฉียงใต้
ต่อไปค่ะ
South East ทิศตะวันออกเฉียงใต้
โอเคปรบมือให้ตัวเอง นี่เป็นคำศัพท์นะคะเกี่ยวกับเรื่องทิศทีนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนของเรานะคะ เรื่องข้อมูลทางภูมิศาสตร์ในชุมชนสมุดของโรงเรียนอยู่ทางทิศตะ
South West
อ่านว่า
West
West ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
West
แปลว่าทิศ
ทิศตะวันตก
ทิศตะวันตกนะคะ อีกครั้งหนึ่งห้องสมุดของโรงเรียนอยู่ทางทิศ
West
West แปลว่า
ทิศตะวันตก
ทิศตะวันตก โอเค very good คำถามที่สองนะคะ
East
โอเค very good อีกครั้งหนึ่งคำตอบคือ
East
East ทิศตะวัน
อ
ออกนะคะ ทิศตะวันออก very good ต่อไปคำถามที่สามห้องเรียนชั้นป .3 อยู่ทางทิศใดของทางเข้าโรงเรียนคะ
North
โอเค very good คำตอบตอบว่า
North
Excellent นะคะ แปลว่ายอดเยี่ยมนะคะ ต่อไปคำถามที่ 4 นี้ สถานที่สำคัญในโรงเรียนมีอะไรบ้าง ตอบเป็นภาษาไทยค่ะตอบปกป้องตอบว่า
แปลงผักปลอดสารพิษ
Very good อ่ะข้าว
ศาลาเกียรติยศ
ศาลาเกียรติยศตอบดัง
ห้องเรียน
ๆห้องเรียนนะคะเอมมี่
สนามเด็กเล่น
ดีมากนะคะ playground สนามเด็กเล่นมดเอ็ก
สนามกีฬา
สนามกีฬาหรือสนามฟุตบอลนะคะ อยู่ที่หน้าอาคารเรียนของเรานั่นเองนั่นต่อไปนะคะ ก่อนที่จะได้เข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ออกมาแสดงบทบาทสมมุตินะคะ
Excuse me, could you come me direction to the Buddha Temple?
ผู้ชายตอบว่า
You can go straight and turn right.
อ่ะ
Temple
เปิด
It is.
โอเค thank you นะคะ ใจดีมีแผนผังให้นักเรียนด้วยนะคะ เป็นแผนผังที่เกี่ยวกับโรงเรียนนะคะ และแผนผังที่เกี่ยวกับชุมชน แสดงว่านักเรียนจะได้คนละกี่แผ่นคะ
สอง
สองแผ่นนะคะ เดี๋ยวคุณครูแจกเลย เดี๋ยวจะบอกว่าให้ทำอย่างไร เนื่องจากว่าชั่วโมงหน้านะคะ เราจะออกสำรวจชุมชนนะคะว่าลักษณะข้อมูลนะคะ ทางภูมิศาสตร์ในชุมชนของเรามีอะไรบ้าง และอยู่ในทางทิศไหนนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ แบ่งกลุ่มออกเป็นหนึ่งกลุ่ม โดยจะมีพวกเรา 5 คนนี่แหละนะคะ รวมกันเป็นกลุ่มเดียว แต่ว่าถ้าเรามีงานกลุ่มแล้วเราจะต้องมีหัวหน้ากลุ่มและอะไรคะ
รอง
รองหัวหน้ากลุ่มนะคะหัวหน้ากลุ่มคือใคร
โค้ชเอก
หัวหน้าเป็นคนเอกรองหัวหน้ากลุ่มคือใครคะ
โกบอ
ปกป้องหัวหน้ากลุ่มมีหน้าที่ทำอะไร
สามเพื่อน
สามเพื่อนนะคะ หรือวางแผนการเดินทางผังที่คุณครูให้นะคะตามแผนผังที่คุณครูได้ให้คือเครื่องมือนะคะทางภูมิศาสตร์เนี่ยไปตามแผนผังตัวนี้นะคะ แต่ว่าให้พวกเรานี่นะคะ ไป วางแผนร่วมกันนะคะ หลังจากนั้นคุณครูจะมอบหมายใบงานนะคะ ให้แต่ละคนทำว่านะคะ ให้นักเรียนไปวาดแผนผังจากที่พวกเราไปสำรวจของจริงมาแล้วนะคะ มาวาดลงในใบงานนะคะ โดยจะให้นักเรียนมาปรึกษาหารือก่อนนะคะ ให้เวลา 15 นาที นะคะ โอเคไหม โอเค ลงมือได้เลย มาค่ะ มาปรึกษาหารือกันค่ะ
เราจะเริ่มต้นจากโรงเรียนบ้านแดง เลี้ยวซ้าย เราจะหันหน้าไปทิศใต้ เดินตรงไปจะพบจุดที่หนึ่งจุดที่สอง เราจะหันหน้าไปที่ทิศตะวันออก เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายจะพบกับจุดที่สามเราจะหันหน้าไปทิศเหนือ เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายจะพบกับร้านค้า มีใครสงสัยอะไรไหมไม่ เราไปกันเลย เราจะออกเดินทาง ค่ะ
แล้วนี่โรงอาหารอยู่ทางทิศไหนนี่
ทิศตะวันตก
ทิศอะไร
ทิศตะวันออก
ทิศตะวันออก
อุ้ยไก่มันได้แบบมันกัดที่ ศาลาประชาคมอยู่ทิศใต้
เริ่ม
เราจะหันหน้าไปยังทิศตะวันออก จะพบกับจุดที่สอง ไปกันเลย
พร้อมหรือยัง ตื่นนะคะตื่น อ่ะโอเคไปเริ่มสตาร์ทได้เลย อ่ะ N O R T H north ทิศ
ทิศเหนือ เหนือ
ทิศ
เหนือ
เหนือ
เย้
ถูกไหมคะ
ถูก
ต้องได้กี่คะแนน
100
100บวกด้วยเป็น22ตามโบนัสต่อไป get ready อ่านว่า
เว
west west ทิศ
ทิศตะวัน
อันนี้เหรอ
อันนี้ครับ
มาดู
เย้ สีโลไปหาโลเย่
ต่อไป question 4
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือออกเฉียง
ข้อไหน
ทิศตะวันออก เย้
ค่าโบนัส20 Next question 5
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือภาษาอังกฤษว่าอะไร ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะไปนะคะครูจะสุ่มคัดเลือกผลงานให้นักเรียนออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนโดยใช้ Wheel of Name นะคะ หรือวงล้อหมุนชื่อนั่นเองนะคะ หลังจากที่เรานำเสนอครบทุกคนแล้วนะคะ คุณครูจะนำผลงานของนักเรียนนะคะ ไปติดแสดงที่ป้ายพิเศษหน้าห้องเรียนนะคะ จบกิจกรรมอ่ะทีนี้ชูใบงานของตัวเองขึ้นมานักเรียนมีใบงานครบทุกคนแล้วนะคะ ได้เขียนได้วาดลงเรียบร้อยแล้วอ่ะโอเควางลงอ่ะพร้อมที่จะออกนำเสนอหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วคุณครูเริ่มหมุนวงล้อเลยนะคะใครจะเป็นผู้โชคดีคนที่หนึ่งเริ่ม คนนั้นคือ โค้กปรบมือให้โค้กนะคะ โค้กเป็นคนแรกที่จะได้ออกมานำเสนอแผนงาน พูดดังๆนะคะ
แนะนำตัว สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์สอนจันทร์ เฮ้ย อยู่ชั้นป .3 เลขที่3
ต่อมา
จะมาเสนอแผน
เสนอแผนผังอะไร
มาเสนอแผนผังโรงเรียน
พูดไปค่ะ
ห้องน้ำอยู่ทิศเหนือและทิศตะวันออก
ต่อไป คนผู้โชคดีท่านต่อไปคือ
วัดเอง
มาเลยเสียงดังฟังชัดนะคะคุณครูประเมินให้คะแนนอยู่นะคะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพิอนันต์ปลื้มใจอยู่ชั้นป
ฟัง
.3 เลขที่ 1 จะมาเสนอแผนผังชุมชน
ชุมชน
ร้านค้าอยู่ทิศเหนือและทิศตะวันออกโรงเรียนบ้านแดงอยู่ทิศเหนือ วัดบ้านแดงอยู่ทิศตะวันออกที่ทำการผู้ใหญ่บ้านอยู่ทิศใต้ศาลาประชาคมอยู่ทิศใต้
ศาลาประชาคมครบทุกสถานที่หรือยังคะครบแล้วบอกทิศไหมแผนผังบอกทิศไหมคะ
บอก
บอกเป็นแผนผังที่ดีไหมคะ
ดี
ดีโอเคปรบมือให้คนเอกค่ะ
ตะวันออก
งด
สนามฟุตบอลอยู่ทิศเหนือ สนามวอลเลย์อยู่ทิศเหนือ
เดี๋ยวหันหน้ามาหาเพื่อนค่ะ
สนามเด็กเล่นอยู่ทิศเหนือศาลาเกียรติยศอยู่ทิศตะวันออก
โอเคแผนผังเดี๋ยวขอดูแผนผังนิดนึงแผนผังมีทิศไหมคะ
นี่
มีนะคะอันนี้เพื่อนย่อเป็นตัว N จุดคือทิศเหนือนะคะโอเคแผนผังเรียบร้อยปรบมือให้เรา ต่อ
คนต่อไปจะเป็นใคร
ไปจะเป็นใครเหลือ2คนสุดท้าย
ตัวเอมี่อ่ะ
รอดู ที่เหลือทำหน้าที่เป็นผู้ชมที่ดีนะคะคนนั้นคือ ปกป้องโอเค พูดดังๆ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวิถีทองอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3อยู่เลขที่5จะมาเสนอแผนผังชุมชนของเรา ร้านค้าอยู่ทิศตะวันออกโรงเรียนบ้านเดียวอยู่ทิศเหนือ หนูชื่อเด็กหญิงกันวราสว่างแสง ชั้นป .3 เลขที่ 2 จะมาเสนอแผนผัง
แผนผังอะไรคะชื่อแผนผัง
ชุมชน
โอเคว่าไปเลยค่ะ
ร้านค้าอยู่ทิศตะวันตกและทิศตะวันออกโรงเรียนบ้านแดงอยู่ทิศเหนือ วัดบ้านแดงอยู่ทิศตะวันออก ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านอยู่ทิศใต้ศาลาประชาคมอยู่ทิศใต้
ครบทุกสถานที่หรือยังคะ
ครบแล้ว
ครบแล้วเอมี่แผนผังเอมี่หันไปทางทิศไหนคะ
เหนือ
เหนือโอเคปรบมือให้เอมี่ค่ะ เอมี่เชิญนั่งที่เดี๋ยวคุณครูจะให้คะแนนนะคะนำเสนอผลงานและคะแนนชิ้นงานนะคะต่อไปกิจกรรมต่อไปนะคะคุณครูจะนำนะคะใบงานของนักเรียนไปติดที่ป้ายนิเทศหน้าห้องเรียนของเรานะคะนักเรียนจะได้ติดช่วยกันพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปติดนะคะ จะติดผลงานของนักเรียนนะคะโชว์ไว้ที่ป้ายนิเทศหน้าชั้นเรียนนะคะโดยจะเรียงจากเลขที่1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆนะคะอันนี้เป็นเลขที่1แล้วก็จะติดไว้ตรงนี้ มาเด็กๆมา เลขที่2เข้ามา